มันมาเด้อปูหวดนี่เนาะพ่อได้
แม่น งวดก่อนนี่ก็ 67 เข้าเนาะครับ FC ครับ
พ่อได้เฮ็ดอันนะ
งวดนี้67มาอีกอยู่แต่ว่าปูมันออกว่าปูออกแล้วก็ปูว่าออกแล้วก็เลยบ่เอา
ออกแล้วเนาะ
มันเข้าบนงวดก่อนงวดนี้มันเข้าล่างมันบ่ได้มันเที่ยวมา
ครับ อาจสิมาล่างก็ได้บ่ปู
ล่างก็ได้
สนั่นก็จับไว้ครับ FC ครับ
จับไว้
แต่ว่า 37นี่
แน่มา
ถือคิงผู้หนึ่งแล้วครับ FC เอ้า
37
3ตัวนี้มันก็มี367อยู่นี่เด้ปูนี่เด้
ครับ
ตัวนี้มันก็สิเบิ่งเอาแต่ว่าสิ
ครับ
แต่สิเอาแล้ว
367
เอ้า
กับ
พ่อไหว
789
ถือกันทั้งสามตัวตัวนั้น
ถือกันทั้ง 3ตัวยังวะ
อันเลขเบิกทรัพย์ 637
เออ เออ
เงา
มันอันสลับกันอยู่ซื่อสลับตำแหน่งซื่อ
กลับกันซื่อๆสลับกับแมงว้าวมาตัวนี้นะแม่ปู
เอามาก็ได้ตัวเนาะ
มาก็ได้ว่าซั่นปูว่าครับ FC ครับ
สิถือมีโศกมีหมันสิมาอั่น
มาได้หมดนั่นล่ะ
ซอยเฮ็ดพ่มซีน่ะ
แต่ว่า
ตัวเดียวกันเลย
อัน
ฝันเมื่อคืนลมแห้งแห้ง
ผู้ฝันว่าจังไดครับ
จนว่ามื่นตาบ่ได้ว่าซั่น
โอ้
มื่นตาบ่ได้ข้อยว่ามันเลขสิเข้าอย่างไงเลยงวดนี้
อืม
บ่เข้าสามตัวพุ่นเนาะปู
ยามมันเข้าฮอด3ตัวพุ่น
อืม
อันนี้ ปูว่าศูนย์สิมาอีกบ่ค่ะงวดนี้
มาก็สิขึ้นบนยามมันขึ้นบน
มา
ขึ้นบนติ
508 305
อืม
คือ
08นี่มักอยู่ปู
อืม
คือปู่เอาไปเสี่ยงแล้วว่าฝัน เลยนะครับปู่
เสียงแล้วฝันว่าลมหลายลมแห้งหลายมื่นตาก็บ่ได้ลมมันมาขี้เหี้ยปุยหนีปลิวไปว่าซั่นว่าซั่น
ลม ครับ ครับผม
ว่าสิ่งบ่ดีที่ออกหนีเบิดบ่
โอ้สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ก็เลยคิดในใจว่าสิ่งดีๆสิเข้ามาบ่นะ
ครับ อืมครับผม
คนก็คือส่งเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนหลาย
เออ
สร้างก่อกำลังก่อสร้างอยู่
คือฝันดีแท้
อืม
ก็เลยว่า ย่างไปตรวจน่ะคือส่งย่างไปตรวจนี่นะหลังนั้นหลังนั้นหลังนั้นไปจังซี่ล่ะ
ครับ โอ้
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับผม
ห่วยคือฝันไปจังซี่คือบ่เคยฝัน
อืม
คือบ่เคยนิมิตไปจังซี่
ครับ นี่ว่าเป็นนิมิตที่ดีของปู่เนาะ
ก็คิดว่าสิดีบ่รึสิร้ายก็ยังบ่รู้จักว่า
ครับแต่คือว่าเป็นลมคือพายุมา
พายุ เป็นพายุมาอย่างไงเลยมาจนมืดมาพุ่นเด้
อืม
ที่ ใบไม้ใบอะไรน้ำพื้นดินมันเป่าปวดออกแปดเบิดพุ่นมันหมุนไปเสียไปอาลาดอาลาดเลย
ปั้นไปแปลนหมดเลย
ปั้นไปแปลนหมด
โอ้เอาสิ่งบ่ดีออกไปพายุสิพายุดี เข้ามานี่สิเอาสิ่งบ่ดีออกไปจาก
สาธุสาธุ มันแม่นจังซั่นเนี่ย
ครับ
มันได้เฮ็ดได้สร้างได้แปลงจังว่าสิ
ครับผมอืม โอ้ เป็นฝันดีของปู่เด้อครับ FC ครับ
แต่บ่เคยฝันจั่งซี้ดอกแต่ว่าได้ฝัน
อัน ครับอันปู่อันพญานาคที่เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นมานี่เห็นโดนบ่ครับ
เห็นแต่ห้อยมัน
อืม
พวกอัน สมุทรปราการมาฮอดพอดีคืนหนึ่งคืนที่สองมา
ครับ
นั่นล่ะ เขามาทำความสะอาดเขาเห็น
ครับโอ้เพิ่นมานอนอยู่นี่บ่ปู่
มานอนอยู่ศาลาให้นอนศาลาให้
โอ้ครับผมอืม
นอนอยู่3 คืนเท่านั้นล่ะก็
อืม
ลางให้เราก็เลย
เพิ่น้ ครับ
มารดน้ำรดในให้เราก็เลยบอกกลับเพิ่นแล้วสิได้ทำงานนะ
อืมเพิ่นมาถอดติปู่
มาถอดของมาถอด
อืม
น้ำมันพราย
โอ้
มาก็ได้
ครับ
พอดีอาบน้ำมนต์ให้เมียมันนี่แล่นตำขาบ่ อาบน้ำมนต์ให้ผัวแล่นตำขาเมียเนาะ
เออ
มาผัวมาเอาข่อยมา เอาน้ำมันมนต์มาให้ข่อยกินเถอะแม่บาดนี้
เออ
ก็ได้เอาหาน้ำมนต์เอา
ออกจากผัวไปตามเมีย
ตามเมีย
ป๊าด
มันก็ได้เอาให้อาบน้ำมนต์พร้อม
ครับ
ผู้เมียก็ได้
อ๋อ
โอ้ย
อืม
จะมันคักเนาะปู่เนาะว่าซั่น
ครับอืมขอโทษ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 
ทดสอบ
โอ้จะพอจะเจอเด้อแบบนั้น
มันอันตรายผู้ถอดก็อันตรายเด้คันบ่รักษาบ่ป้องกันเจ้าของก็อันตราย
ครับ ครับ อืม ครับผม โอ้จนเป็นตาย้านเนาะขนาดได้ยินเว้าซื่อนี่ว่าแล่นออกจากผัวไปตำเมียนี่แหม
ห่วย ตำขาเมียจนนั่งจู้โว้แล้ว
โอ้ย
เฮ็ดจั่งใดซั่น มันสิเข้าเมียนะมันจะออกจากผัวแล้วมันจะไปเข้าเมียมันบ่ได้
เออ บ่ได้อยู่นำผู้หนึ่งสิไปอยู่นำผู้หนึ่งอะ
ได้ไปอยู่นำผู้หนึ่งได้ฆ่าให้ป้องกันให้
อืม อืม เอาออกเอาใส่หม้อใส่หยังไว้บ่ล่ะปู่
บ่แล้วมันก็ธรรมดาเขากวดเขามันเขาไข่ในไข่เบิดนั่นล่ะ
โอ้
ไข่ถอดด้วยไข่
โอ้ไข่ทอด ครับโอ้ ได้ยินเพิ่นเว้าหลายคนอยู่ว่าทอดพวกนี้ต้องทอดด้วยไข่ว่าซั่น
ถอดด้วยไข่
อืมเอาละไข่เอาไปเฮ็ดหยังล่ะปู่บัดนี้
ไปโยนถิ่มตัว
<laughs>
สิไปทอดกินจั่งใดดอกทอดอีกเลย
ทอด บ่พอไว้บ่ไปทอดเลยแซ่บล่าดิ
โอ้ยทอดลงใส่น้ำมันหมูสิบ่ตายดอกซ้อน
อ๋อแซ่บล่าแหละ
อืมไม่ยังล่ะไป โบกไม้โบกมือหยังอยู่พุ่น
เฮาฆ่าแล้วเฮาก็เอาไปโปรด
โอ
ให้มด้ให้แมงให้อิหยังได้คิวได้กินมันก็
ครับอืมให้มันไปนะพุ่นติ
มันไปทางพุ่น
อืม เอาบัดนี้เบอร์โทรปู่เด้บัดนี้โอ้ยเอาเบอร์โทรให้ FC ก่อน เบอร์โทรปู่นะ
0
0
062
6 2
846
8 4 6
5821
5 8 2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เกือบบ่พอเนื้อที่โอ้ เขียนหูจักบ่เนาะ FC เนาะ
ปู่ทำสูตรดับล่างให้ดูหน่อยค่ะ
เออ
<laughs> ทำสูตรดับล่างไงปู่
เออ ปูอันสูตรดับล่างจังไดครับ
FC ขอมาครับปู่
เอาตัวหลังเอาหลักหน่วย
ครับ อืม
มันดับหนึ่งบาดนี่
อืม
มันว่าเป็นสองนี่เห็นว่า92มันออก92
อืม
มีสูตรดับ
นี่สูตรดับคันที่เฮ็ดดับก็ดับเป็นสี่
อืม ครับ
คัน ตัว92แล้วมันที่ออกมา30บาดนี่
ครับ
เนี่ย
อืม
92 92ตัวนี้มาลงอันนี้ เนี่ยเห็นบ่
อืม
สมมติว่าเขาดึงลงมานี่
อืม
บวกกันบ่นี่ตัวนี้เป็น4ตัวนี้ก็เป็น1
อืม11นี่เป็นหนึ่ง
นั่นน่ะ ดับ5บ่นี่
โอ้หนึ่งกับสี่บวกกันเป็นห้าระดับห้า
บวกกันนี่บวกกันนี่สิ
อ๋อ ครับโอ้มันลงมาแล้วมาบวกใส่กันโอ้ครับผม
ก็
เอามาดับห้า
นี่ก็มันดับ5บ่นี่มันออกยังบ่มันมาออก92แล้วมันออก30
อืม ครับ
คือเป็นเลขดับนะครับปู่ทำสูตรเลขดับให้ดู
นี่สูตรเลขดับ
อันนี้
ครับ
1 กุมภา17 มีนาได้บัดนี้ปู่
17มันอยู่ไสบุ
อืม
อันนี้ปู่ทำให้ดู
ผู้ทำให้ดูอืม
อันนี้ ไอ้ผู้ทำให้เบิ่งซื่อๆนี่
อืม
มันออกมาแล้วทุกมันออกมาแล้วนี่สถิติของมัน
อืม
ขอบคุณครับปู่ทำได้แล้ว
โอ้
ครับ
<laughs> คือเก่งเดี๋ยว <laughs> เออผู้เคยเฮ็ดสูตรนี่สิเก่งกันเนาะพวกเข้านี่บ่รู้เรื่องหยังดอก
ครับ ครับ ไม่รู้เรื่องครับ
อืม
ทำได้แล้วติ
ครับ
ครับ FC บอกทำได้แล้วครับผม
โอ้คือเก่งแท้วะ
อ่ะลอง
อืม
ดูนะครับเนาะ
ลองเบิ่ง
เป็นแนวทางนะครับผม
จำไว้ให้ดีเด้อ FC ผู้ขาจำบ่ได้เด้
มัน ซื้อตัวใดวะ บ่ได้ลงละบ่ได้ลงเงินสองตัวนะ
อืม
หมดก็มัน803มันออก
ครับ
เนี่ยสูตรนี่ละมันออกมา
อืม
เจ้าของบ่ตัดสองตัวบ่นี่
ครับ
ครับโอ
โอ้
้ อืม
โยนใส่803เลยโอ้ยเนาะ
55038ก็คือสูตรหลักของปู่แล้วครับ
นี่ละสูตรหลัก มันจะออกมาจังซี่
แบบไหนครับปู่
มันจะออกมาแบบนี้
มีกระดาษเล่มใหม่ไหมครับปู่
ไม่มีเล็กๆไม่พอ
ข้างหลังก็ได้ค่ะ
เปิดไปอีกหน้าหนึ่งก็ได้ครับปู่
มันก็หลายเนาะอันนี้เสียเอาตัวจำกัดให้รถเนี่ย
ครับ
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 อืม
มันสิมาจังซี่508ตัวนี้ มันจะเป็น5 5 5ตัว8มันจะอยู่นี้
ปูมันมีสูตรบนสามตัวบน
สูตรสามตัวบน
อันนี้บนเหรอครับปู่
บน นี่ตัวหนึ่งตัวนี้มันสิออกมานี่ก็ได้นี่ตัวนี้ซุ่มนี่มันสิเฮ็ดจังซี่ก็ได้
ครับ
แต่ว่าที่จริงมันตัวแม่นตัวพี่ละ
สำหรับ เด่นหา หลักร้อยนะครับ วิ่งบน8กับ7นะครับ จับคู่มาได้แล้วนะครับก็คือ508 305นะครับส่วน2ตัวก็คือ77 78 67 68 79 69 37 38 39แต่ว่าปูเพิ่นกะ ขีดเส้นใต้หรือว่าว่างกรอบให้ก็คือ77 78 68 37 38เท่านั้นนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ มักชอบตัวใดก็จัดนะครับขัดก็ผ่านส่วนหลักร้อยนะครับเดี๋ยวนะครับหลักร้อยแอดเขียนบ่ทันนะครับช่วงนั้น ก็เลยได้มาลงไว้หน้าใหม่เนาะครับเนาะ ก็มี507 012 517 527 508 518คุณวิรัตขอบคุณครับแอดครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามาเบิ่งมาชมนะครับมา ติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ คุณวิรัตขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ติดตามแอดมาโดยตลอดนะครับ518 528แต่ว่าหลวงปู่ เพิ่นก็มักอยู่ที่527นะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ527นะครับ527แล้วก็508นะครับแอดบ่ได้ขีดเส้นใต้ให้ เดี๋ยวจะขีดเส้นใต้ให้นะครับจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ527กับ508แชร์ให้ตลอดค่ะแอด ครับผมขอบคุณมากๆครับผมให้โชคดีนะครับเด้อในงวดนี้ให้ได้โชคได้ใช้ไปนะครับ3ตัวบน2ตัวล่างนะครับ จะได้ มี เงินไปกินไปเที่ยวและก็ ไปทำบุญในช่วงใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะครับ เอาสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับ เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับไปเที่ยวกัน อย่างสนุกสุขสบายนะครับก็ได้โชคได้ชัยกันไปทำบุญกันนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ เอาก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับ527 527นี่ไปเข้าตรงกันพอดีนะครับกับของ เจยศทางอุดรเนาะครับเนาะ ไปเข้ากันพอดีตรงกันพอดีนะครับ527 725นะครับก็สลับ กลับเอาแล้วก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเอาสำหรับ ทางช่องสนับสนุนให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับบ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ หากชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ ก็เพิ่งมาเจอดีอยู่ที่วัดนี้นะครับ เพิ่นก็ คล้ายๆว่ามีคนมาดึงขานะครับพับลงนะครับแอดก็ถึงได้นั่งลงจน ทีมงานเพิ่นก็ได้ถามว่าแอดเป็นหยังเนาะครับเนาะ ก็คล้ายๆว่าถูกดึงขาดึงหยังเพิ่นล่องของหรือว่าเพิ่นอยากให้แอดมาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่ก็บ่รู้ นะครับแอดก็ถึงกับตื่นตันใจนะครับ ก็เลยกราบขอพรเพิ่นนะครับเนาะ ก็หายแบบกระทันหันเลยแหมครับ แอดก็เพิ่งเจออยู่สถานที่แห่งนี้ แอดก็เลยภาวนาว่าให้แอดได้ถูก3ตัวหรือว่าให้ FC ถูกนำ3ตัวตรงๆหรือว่า2ตัวเน้นๆ ได้หลายๆแอดจะ ได้เข้ามาซอยเฮ็ดซอยสร้างกับทางวัดนี้นะครับ คือหลวงปู่เพิ่นจะสร้างพรมสีหนาแล้วครับเด้อเพิ่นขึ้นแท่นไว้แล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ ไปต่ออีกนะครับเพราะว่าขาดจตุปัจจัยนะครับแอด ก็ เพิ่งมาเจอแบบนี้นะครับ อ๋อสายด่วนติด8จ้าโอ้ครับขอบคุณหลายๆครับคุณวิรัตครับ ติด8อันนี้ก็ของปู่ก็ติด8คือกันนะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ จังได้ก็ให้ FC พิจารณาเอาเด้อครับเด้อก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างทุก สถานที่ก็อาจจะมี สิ่งลี้ลับอยู่ก็เป็นได้นะครับดัง ที่นี่แอดก็เจอมาแล้วนะครับ เป็นเจดีย์เก่าวัดเก่าแต่โบราณโบราณนะครับ อีกอย่างก็เป็นป่าช้าเก่าห้อมนะครับเอาอยู่ติดติดกันก็คือป่าช้าเก่าแล้วก็วัดแต่เก่าแต่โบราณเจดีย์เก่านะครับ เอาสำหรับ คลิปนี้นะครับก็คงจะความลาไปจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับผม